จะมาแนะนำนะครับแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่า Alljit นะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่จะให้เราเล่าความในใจระบายออกมานะครับแอปพลิเคชันเพื่อหัวใจของเราเพื่อนคู่ชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดและที่ปรึกษาปัญหาด้านจิตใจนะครับ เราสามารถเปิดอกพูดคุยได้ทุกเรื่องทั้งการเงินการงานครอบครัว ความรักนะครับแอปตัวนี้นะครับพร้อมรับฟังทุกเรื่องนะครับโดยมีนักจิตวิทยาคลินิกนะครับแล้วก็นักจิตวิทยาแล้วก็มีคนอื่นๆที่คอยให้คำแนะนำนะครับอยู่ในแอปนี้นะครับแล้วก็ยังมีพอดแคสต์เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ เรื่องเล็กๆ น้อยๆจนถึงเรื่องที่ใหญ่มากๆนะครับ ให้เราได้รับฟังนะครับผ่านพอดแคสต์นะครับหรือจะมีบทความนะครับบทความให้เราได้อ่านนะครับ รวบรวมไว้หลากหลายสื่อโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งเข้าถึงเราได้ง่ายนะครับ เป็นรับช่วยรับฟังเราแล้วก็ช่วยเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ให้กับเราอยู่เป็นเพื่อนเรารับฟังปัญหากับเราโดยมีนักจิตวิทยาคลินิกนะครับที่คอยให้คำปรึกษาเดี๋ยวมาดูครับว่าภายในแอปตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับไปดูกันนะครับนี่นะครับเราเปิดมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับในแอปเคลียร์ใจก่อนนอนไหมเนี่ยเปิดไปครับนี่เป็นพอดแคสต์นะครับนี่มีให้เราประเมินสุขภาพนะครับ สุขภาพกายสุขภาพใจของเราเรื่องด้านอารมณ์ต่างๆนะครับนี่มีการประเมินในแต่ละวันจดบันทึกประจำวันนี่เศร้าไปไหมเป็นยังไงบ้างสุขภาพของเรานี่ครับคุยกับแอดมินคุยกับนักจิตวิทยาก็ได้นะครับนี่มีบทความให้เราอ่านนะครับ มีช่อง YouTube มี Facebook นะครับลองประเมินนะครับ ความเครียดไหมเรามีความเครียดไหมสามารถประเมินได้นะครับนี่ลองฟังพอดแคสต์กันดูเนี่ยในพอดแคสต์มีหลายหมวดหมู่มากครับเนี่ยมีหนังซีรีส์รีวิวหนังสืออารมณ์ความรู้สึกชีวิตในวัยรุ่น ดนตรีคุยกับนักจิตวิทยา จิตวิทยาคู่ชีวิตนะจะเล่าปัญหาเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยผมลองกดไปนะครับในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกในพอดแคสต์ตัวนี้ก็ให้เราฟังก่อนนอนก็ได้หรือฟังเวลาว่างๆนะเพลินๆนะครับนี่ตัวอย่างอย่าพูดว่าเรื่องแค่นี้เองกับคนอื่นเพราะเรื่องแค่นี้นะมันสำคัญกับคนอื่นนะครับสำหรับเราอาจจะมองเป็นเรื่องแค่นี้มีหลายหมวดหมู่มากสำหรับพอดแคสต์ให้เราฟังเพลินๆนะครับนี่ก่อนนอนหรืออาบน้ำก็ได้นะครับอันนี้คุยกับนักจิตวิทยานะครับ safe zone คืออะไร บ้านไม่ใช่ comfort zone มีหลายคอนเทนต์หลากหลายมากครับให้เราได้ฟังเพื่อนำไปปรับใช้ได้นะครับรีวิวหนังสือพัฒนาวันละ 1%ก็ประสบความสำเร็จได้ในวันที่ AI มาแทนมนุษย์ทำอย่างไรให้เราเหนือกว่า AI มีชุมชนให้เราไปเข้าไประบายพูดคุยนะครับ ต่างๆได้นะครับ โดยมีนักจิตวิทยาที่คอยมาให้คำแนะนำเรานะครับ ใครอยากลองเข้าไปเขียนอะไรลองโหลดมาแล้วก็นะครับ พูดคุยได้เลยนะครับ